ทั้ง3เมนู ไก่ย่างเกลือ ต้มไก่
หรือไม่ควรจะอยู่
แล้วก็เดี๋ยวก็เอาไก่ที่ต้มไป
หรือไม่ควรจะรัก
ผัดเผ็ด อีกสักอย่าง
ล้ำค่าเพียงลมปากมันจะจริงแค่ไหน
สามเมนู แต่ต้มไว้อยู่ เดี๋ยวชิมก็ได้
หรือว่าเราต้องออกเดินทางไปไกลแสนไกลปล่อยร่างกายคืนนภา
ก็ได้อยู่นะอันนี้รู้สึกจะเป็นตัวผู้ไอ้โต้ง
โอ้ใจหนอใจ เจ้าเอ๋ยวาสนาข้านี้ก็ไร
ได้แล้วต้นอ่ะ ไม่เหรอ แต่ต้มที่เตาแก๊สก่อนนะครับเดี๋ยว เอามาอุ่นกับ ต้มไปเรื่อยกับเตาถ่าน รสชาติพื้นโอเคแล้วไม่ได้ใส่อะไร ก็มีรสดีกับเกลือ เดี๋ยวค่อยปรุง ขออนุญาตแยกไก่ไว้นิดหนึ่งเดี๋ยว มันจะได้แล้วเอาไว้ผัดเผ็ด วันนี้ก็อยู่กับ2คนนะครับ เพราะวันนี้รู้สึกว่าจะมีคอนเสิร์ตกันก็ วัยรุ่นเขาก็จะไปคอนเสิร์ตกัน เราก็อยู่กัน2คนตายายก็ทำกินกันไปเรื่อย แค่นี้ก็ไม่น่าจะกินหมดละ ถ้วยเล็กพอแม่ต้อง2คน แยกไว้ก่อนนะครับอุ่นเตาถ่าน รสชาติพื้นดีแล้วแหละเดี๋ยวก็ รอปรุงรสตอนจบก็นุ่มแล้วเรื่องต้มจบไปหนึ่ง เดี๋ยวเรื่องย่างเกลือ ก็ย่างเกลือจริงๆครับบางที มันใส่อะไรเยอะเกินไปก็เริ่มเบื่อ ก็ เกลือล้วนๆเลยแล้วกัน ประมาณนี้ เดี๋ยวก็ขยำให้เม็ดเกลือมันแตกนิดหนึ่งนะครับ สองขา สองขา หนึ่งอกนะครับสองขาหนึ่งอก ครับวันนี้ก็ ย่างไก่ทิ้งไว้นิดนึง
เป็นไง ตั้งใจทำทั้งคืนนี่ตรงนี้ปรับมาตามที่บอก
มีเพื่อน FC เข้ามาก็คุยด้วยกันได้นะครับก็คุยด้วยกันได้ อันนี้ก็คือสไตล์เก่าไม่มีอะไร นะครับก็เตา2 เมตรคือมันได้หมด อันนี้ก็ต้ม ย่าง เดี๋ยวผัดเผ็ดเลยแล้วกันไปเรื่อยๆชีวิตสบายๆนะครับอย่าไปซีเรียส เยอะ จุดสำคัญก็มนุษย์ก็อาหารนะครับ รอเลี้ยงกันนะครับต้องกินข้าวต้องกลับกินอาหาร อันนี้ก็ขออนุญาตใช้น้ำนะครับเพราะว่าจะหนีน้ำมันนิดนึง ก็เดี๋ยวคั่วพริกแกงด้วยน้ำต้มไก่นะครับก็ปูพื้นแล้วเหมือนน้ำซุปนะครับไม่ได้ใช้น้ำเปล่า ก็จะมีรสชาติของเนื้อไก่กระดูกไก่เข้ามา ปีนี้ก็มันอายุเริ่มเยอะแล้วก็จะห่วงสุขภาพนิดหนึ่งนะครับ ก็จะหนีพวกน้ำมันพืชอะไรพวกนี้ วันนี้ก็จะ ไม่เผ็ดมากนะครับเพราะว่า คุณนายปุ้ยเขากินเผ็ดไม่ค่อยได้ เบาๆ สังเกตนะครับเนื้อที่ก็วางของได้เยอะไม่ต้องไปไหนเลย คั่วพริกแกงไปก่อนนะครับเดี๋ยวคั่วพริกแกงไปก่อนแล้วก็เดี๋ยว ขออนุญาตย้ายเขียง พริกไทยขออนุญาตไม่เอาสวยนะครับขอทุบแล้วกันเดี๋ยว มันไม่เข้าเครื่องครับ ขออนุญาตเตรียมของ ไปเรื่อยๆ นะครับสบายสบายสบายมีใครสอบถามอะไรมาไหมครับแม่ ร้อนแรงร้อนแรง นะครับแห้งๆสวยๆกันเลยนะครับ เห็นไหมครับ ร้อนแรง เห็นไหม โอเคผมว่า น่าจะโอเคแล้วแหละ เนาะ ชัดไหม สองคนไม่น่าจะกินหมดครับ ถ้ามีเพื่อนๆ FC สมาชิก ที่อยู่ใกล้เคียง ถอยหลังหน่อย นะครับก็ น่าจะสุกแล้วนะครับ ใครว่างแวะเวียนมาหากันได้นะครับ อันนี้อยู่กับสองคนก็จะเหงาๆนิดนึง เนื้ออกแม่เอาไงนุ่มๆฉ่ำๆไหมอันเนี้ยแห้งๆนะครับ สีพัญญาจะเอาแห้งๆก็ย่างให้เขานิดนึงนะครับเนื้ออก แล้วแวะใกล้เคียงมาได้นะครับ ยินดีต้อนรับครับผมสวัสดีครับ